สวัสดีครับ วันนี้ก็เราอยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ วันนี้จะมาถ่ายบรรยากาศงานต่างๆนะครับ จะเป็นไงไปดูกันเลยครับ
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ ตั้งอยู่ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เปิดเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ซึ่งที่นี่ก็มีสัตว์มากมายครับ จะมีอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ ที่นี่ครับ ถือได้ว่ารวมสัตว์ต่างๆไว้มากมายทั่วทุกมุมโลกจริงๆครับ ไม่ว่าตั้งแต่สัตว์เล็กจนถึงสัตว์ใหญ่ เหล่านี้มีหมดในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ และนอกจากนี้ก็มีสัตว์แปลกๆต่างๆมากมายที่เราไม่เคยเห็น เราจะได้เห็นกันในที่นี่ครับ ไม่ว่าจะลิงต่างๆ หรือสัตว์ปีกอย่างเช่นในคลิปครับ นี่ก็เป็นลิงอีกหนึ่งชนิดครับที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ผมกับเพื่อนๆก็ได้เห็นกับมันครั้งแรกนี่แหละครับ มากมายไม่ได้มีแค่ในจอที่เราเห็นนะครับ ถ้าเรามาเจอกับตัวจะรู้ว่ามันสวยงามขนาดไหนครับผม เช่นอย่างในคลิปนะครับ อย่างเพื่อนผมนะครับคุณไอซ์ได้ชี้ถึงนกนะครับผม ซึ่งมันเป็นนกที่ไม่ได้เห็นตามธรรมชาติทั่วไปนะครับ ต้องเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์จริง ทำให้คุณไอซ์รู้สึกตื่นเต้นและตกตะลึงกับนกเหล่านี้ครับ ซึ่งในระหว่างที่เราถ่ายคลิปกันอยู่นะครับ ฟ้าฝนก็ได้ไม่เป็นใจ ทำให้ฝนตกลงมาครับ แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคของเรานะครับ เพราะเราต้องถ่ายคลิปต่อไป และทำให้ทุกคนได้เห็นถึงความสวยงามของธรรมชาติ และสวนป่าเปิดเขาเขียวครับ นอกจากนี้ครับที่นี่ครับยังมีดงเต่าด้วยนะครับผม ซึ่งที่นี่มีเต่ามากมายหลายชนิดเลยครับ ไม่ว่าจะเต่าตัวเล็กเต่าตัวใหญ่จนถึงเต่าตัวใหญ่มาก และนอกจากนี้เราไปฟังสาระดีๆจากคุณเจสันกันดีกว่าครับ
นะครับผมคุณเห็นเต่าสองตัวตัวนั้นตรงนั้นไหมครับ เห็นไอ้ตัวเล็กไหมครับเขาบอกว่าเต่าสามารถอยู่ได้ถึง100 ปีนะครับไอ้ตัวเล็กตัวนั้นอะประมาณอายุ 99 ปีแล้วครับอีกปีเดียวมันก็ตายมันอยู่ได้แค่ปีเดียว แต่ไอ้ตัวใหญ่นะตัวนี้มันไม่ธรรมดานะครับ มันอายุ 169 ปีนะครับ ก็ตามนะครับความรู้ใหม่ๆ Daily Daily กูไม่รู้อ่ะ
Angry Bird ครับ Angry Bird ในชีวิตจริง
หลังนี้อ่านเนี้ย
Angry Bird Angry Bird ไหน Angry Bird ครับ
เชี่ยไอหมูไอตัวสีเขียวตัวหมู
วันนี้เรามี Angry Bird สองตัวนะครับ ตัวแดง ตัวแดงนี่
ส่วนตัวเขียวมันก็จะเป็นตัวที่เป็นบูมแมลงฮะ
ตัวนี้มันดูด
เขาเรียกตัวใหญ่นะ
แม่งรับคืนไม่ได้แม่งรับคืนไม่ได้มันใส่หัวเลยนะ
มันกัดไหม
ตัวนี้เขาเรียกว่าลิงนะครับลิงบาบู
อันนี้เป็นลิงแสมแดงนะครับ
ลิงบาบู ใช่ครับ
ว่าแล้วมันกระโดดลงมา ไม่มีปลาปิรันย่าอยู่
เสือครับ มีเสือด้วย
ใช่หรอ ใช่หรอวะ ถ้าคุณหันไปในบ่อคุณจะเห็นอาหารฟรีของ
มึงเห็นไหม
เสือนะครับปะครับ
ที่นี่เขามีบริการให้อาหารเสือด้วยครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะเห็นว่าอาหารเสือเป็นไงก็ประมาณนี้ครับ พวกเราต่างเป็นอาหารเสือ
โปรโมทเกมได้ไหม ไอเบน กูอยากเห็นมึงวัน
สถานีสุดท้ายของเรานะครับ จุดแอฟริการวมสัตว์ต่างๆของแอฟริกาลงไปที่นี่ครับ
น้องดู
นกกระจอกเทศ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย แล้วพบกันคลิปใหม่ ขอบคุณครับ